ดูรากทุเรียนครับผมมาดูรากทุเรียน แวบ ตัดเลยตัดเลย เนี่ยใช้ต้นน้อยๆเล็กๆครับผม ใครว่าปลูก มาดูต้นใช้พัสดุอะไรปลูกเน่าไหม มาดูว่ามันเน่าไหม มันเน่าไหมแกบใช้แกบ ตัวนี้ใช้แกบมารากเน่าครับผม รากเน่า เน่าอีกแล้วรากเน่า รากเน่าครับผม มีรากดีอยู่ รากนี้คงไม่ขดนะครับผม ขดนิดนึง ขดไหม ขดนิดนึง เดี๋ยวต้องตัดรากแก้ว แล้ว โอเค เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เนาะโอ้ยเอา โอเค สามรากเลย อีกรากหนึ่งอยู่ไหน ต้องตัดรากเน่าออกเนาะ ประมาณนี้โอเค หมดแล้วแหละ โอเค โอเคแล้วก็ โอเคมาดู กันมาดูกัน โอ้ ทุลักทุเลผม มาปลูกเลยเนาะ ปลูกเลย ปลูกเลยปลูกเลยโอ้ยโอ้ย ดินหยด ไม่เป็นไรเราไม่กลัว เราก็จะมาดู วึบโอเค เขี่ยดิน แผ่ราก แผ่รากเนาะ ไม่เป็นไรไม่ต้องแผ่หรอก ปลายชี้ไปทางทิศตะวันออก หรือตะวันออก <laughs> ตรงไหนตะวันออกตะวันตก เขี่ยดินประมาณนี้ผม เขี่ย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  เรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้ว ต้นนี้มันรากเล็กเนาะ เราก็จะมาเลี้ยงมัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับผม หาไม้มาปักเสร็จแล้ว โอเค ลดเลย ลดเลย เดี๋ยวก็สุดแล้วผมสุด ตึงตึงตึง ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมันก็สุดครับผม โอเค โอเคไหม โอเคไหม โอเคเนาะ ประมาณนี้ผม ปลายราก นี่หันไปทางทิศตะวันออกครับผม ที่ถูกต้องเนาะ ทุเรียนหมอนทอง วันนี้ เตรียมพัสดุเตรียมหลุมเนาะ ไม่ใช่เอามาวางไว้เลย ปลูกเหมือนเขา ปลูก 100 ต้นก็ตาย 100 ต้นครับงั้นน่ะ ปลูกก็ไม่โต ถ้าคุณไม่เตรียมดินปลูกยังไงก็ไม่โต คุณไม่เข้าใจดินสภาพดินคุณ แล้วเขาผมเตรียมไว้ 4-5 วันเนาะ มารดน้ำให้มันชุ่ม หาพัสดุครับผม ประมาณนี้แหละ มาดูกันผม อัปเดตเรื่อยๆ วิธีการปลูก ปลูกแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> เอาศาสตร์ใครศาสตร์มัน ผมก็ได้วิชามาจากตอนเด็กๆ ประมาณนี้แหละ ต้นไม้ ครูรักพักจำ ได้ความรู้ ต้นนี้ผมก็รอดแล้วนะ มูซันคิง แต่ต้นนี้ก็จะว่าระบบรากมันไม่ดี แต่มันก็ยังไม่ตายไม่เป็นไร ประมาณว่ามันนิ่งอยู่ ระบบรากมันยัง เดินอยู่ ใช้น้ำครับผม คุณต้องทำน้ำ ผม หมักกอกล้วยนะต้นกล้วยเวลาไปตัดแล้วผมจะหมักใส่ตรงนี้แหละ เอาน้ำมาใส่มาหมักเนี่ยหัวใจหลักครับผม น้ำหมักชีวภาพ EM ทำปุ๋ยให้เป็นครับผมทำปุ๋ยให้เป็น ปุ๋ยเคมีก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ต้องใส่ให้ดูดินร่วนซุย ข้างๆนี่มีแต่ไส้เดือนนะครับผมไส้เดือนนั่นเลย จบต้นนี้จบครับผมมูซันคิงต้นนี้ผ่าน ทำไมมารดน้ำมันก็เนี่ยต้องรอรดน้ำเดียวผม นี่สบายสบายเลยครับผมมารออัปเดตความครับผมเข้ามารับชมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผมวิธีการปลูกแบบโบราณโบราณเลยเนี่ย <laughs> พ่อแม่ปลูกพาปลูกประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ครูรักพักจำ ผสมผสานกัน วิชาปลูกต้นไม้ ประมาณนี้ผมมาลุ้นด้วยกัน3ต้นจะวิจัย3ต้น <laughs> วิจัยต้นทุเรียน <laughs> เอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กว่าจะทำได้ครับผม